ตำรวจหนุ่มเปิดใจ รับตนเป็นคนผิด ผมขออยู่เป็นคนกลางดีกว่า ไม่ขออยู่กับใครทั้งสิ้น จากกรณีเมื่อเมียหลวงถือทะเบียนสมรสบุกงานแต่งสามี จนกลายเป็นเรื่องราวโด่งดัง และเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก ล่าสุด 19 กุมภาพันธ์ 64 ทีมข่าว Workpoint สามารถติดต่อพูดคุยกับตำรวจหนุ่มนายนี้ ซึ่งทางตำรวจหนุ่มเปิดเผยว่าในเรื่องความวุ่นวายที่เกิดขึ้นทั้งหมด ตนเองเป็นคนผิด ตนเป็นคนก่อปัญหา ตนขอยืดอกรับผิดชอบอย่างลูกผู้ชาย และขอร้องว่าอย่าไปโทษหรือด่าฝ่ายเจ้าสาว เพราะเขาไม่รู้เรื่องอะไรด้วย ถ้าอยากด่าอยากโทษให้มาด่ามาโทษตนเพียงคนเดียว เพราะทุกวันนี้ทุกคนก็เครียดและอับอายมากพอแล้ว ส่วนในเรื่องที่จะกลับไปคืนดี หรือปรับความเข้าใจกับภรรยาหรือไม่นั้น ได้รับคำตอบว่าเมื่อเหตุการณ์บานปลายมาขนาดนี้ ตนเองขออยู่เป็นคนกลาง เลือกที่จะไม่อยู่กับใครทั้งสิ้น ส่วนลูกสาวของตนทั้งสอง ตนเองยืนยันว่าจะส่งเสียเลี้ยงดูอย่างดีตามหน้าที่ของพ่ออย่างสุดกำลัง ขณะเดียวกันก็มีรายงานว่าทางร้านทองในห้างสรรพสินค้าในเมืองชัยนาทที่เจ้าสาวตามคลิปทำงานอยู่ ได้มีคำสั่งพักงานพนักงานรายนี้ โดยไม่มีกำหนดมีผลตั้งแต่เมื่อวานที่ผ่านมาเป็นที่เรียบร้อย
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ